สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยสถานะล่าสุด นุ๊ก ปาย เผยสถานะล่าสุดในวันที่ไม่ได้เป็นคู่จิ้น ยังคงเป็นนักร้องวัยรุ่นคู่ขวัญที่แฟนๆรักเสมอสำหรับนุกธนดลและไปปายโอริโอแม้จะลดสถานะคู่จิ้นลงแล้ว แต่ก็ยังมีคนตามสนับสนุนทั้งคู่อยู่เสมอมา ล่าสุดในรายการโต๊ะหนูแหม่ม นุกและปายก็มาเปิดใจ พูดคุยถึงความสัมพันธ์ในวันที่ไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้ว พร้อมตอบทุกดราม่า นอกจากดราม่าเรื่องเสียงไม่เพราะยังมีดราม่าเปิดตัวคู่จิ้น นุกส่วนมากคนจะไม่ค่อยด่าตอนที่เขารู้ว่าเราเป็นคู่จิ้น หรือจะด่าอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ มีกระแสทอมจะมาชอบผู้ชายได้ยังไง นุกตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เราถ่ายคลิปลง แต่ว่าตอนเปิดตัวเป็นคู่จิ้นกัน ตอนที่ทุกคนรู้ว่าเราเป็นคู่จิ้นกัน ส่วนมากมีพี่ๆแฟนคลับสนับสนุนมากกว่า ตอนนี้ทั้งคู่ไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้ว และเป็นอะไร นุกเรียกว่าเป็นบัดดี้ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนได้หมดครับ หลายสถานะ แฟนตัวจริงมีไหม นุกยังไม่มีครับ ปายก็ยังไม่มีค่ะ ที่ยังไม่มีแฟนเพราะว่าแฟนคลับยังไม่ให้มีหรือเปล่า นุกก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ เพราะว่าพี่ๆแฟนคลับเขาน่าจะเข้าใจว่าในอนาคตเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน และในอนาคตคนเราเกิดมาก็จะต้องมีผู้หญิงก็จะต้องมีสามี ผู้ชายก็จะต้องมีภรรยา พวกพี่เขาก็น่าจะเข้าใจในอนาคต ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ